อ้าว เจอเพื่อนเล่นระหว่างทางครับ อัปเดต <laughs> มันคืออะไรลูก มันคืออะไร หอยทาก snail จับเอาติ จับเอา จับเอา It's okay จับเอา จับเลย หอยทาก เหยียบ เหยียบจนหดเข้าไปแล้วนี่ จับเอาเลยแล้ว จับได้ไหม หนูกล้าจับไหมล่ะ จับดูดิ ไม่กล้า ไม่กัดหรอกลูก It's okay to touch it. <laughs> It's okay. Go ahead. <laughs> อยากจับก็อยาก อัปเดตอาการดีขึ้นแล้วขยับได้แล้ว แต่ก็ยังมีเจ็บอยู่บ้าง Well done. Well done. ไหน เอาวางไว้ไหมลูก ปล่อยไว้ Yes. Bye bye เลย เอาไปด้วยเหรอ ปล่อยไว้ลูก เอาวางไว้ ไป Let's go. Yeah, we going. ไหน เอาไปไหน มันอยู่ตรงนั้นล่ะ เอาให้มันจะอยู่ตรงนี้ แหม จะต้องให้เราขึ้นมายืนบนหญ้า <laughs> มันมีอาการยังไงลูก ฮะ มันลื่นๆ ใช่ไหม โอ้ยโยโยโย เอา โอ้ ไปไหนแล้ว ไหนให้มันจะดูซิ ใช่ เปลือกมันหักอะจี เปลือกมันหักเลย ปล่อยมันวางไว้แล้ว ปล่อยไว้แล้ว ปล่อยมันไว้ ปล่อยไว้ตรงนี้แหละ ไปปล่อยที่ไหนลูก เอาหอยทากปล่อยน้ำซะหน่อย <laughs> ไม่เอาลูก หอยทากมันไม่ได้อยู่ในน้ำ เอาวางไว้บนพื้นนี่ ใช่ครับ เก่งจังเลย บายบาย Yes.